คำสั่งสำหรับตกแต่งนะรีทัช ดัดรูปทรงอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มักจะใช้บ่อยเหมือนกัน เช่น เราจะดันจมูกของนางแบบเนี่ยให้ได้รูปที่สวยงามขึ้นนะครับ คำสั่งนั้นชื่อว่า Liquify แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปใช้คำสั่งให้เรา Control J บนคีย์บอร์ดครั้งหนึ่งครับเพื่อสำเนา แล้วก็ไปที่เมนู Filter นะเลือก Liquify มาสู่หน้าต่าง Liquify นะ ตอนนี้นะครับใช้เครื่องมือ Forward Warp Tool นะ กด Loading นะครับเป็นการขยาย ขยายหัวแปรงนะครับ จำไว้ว่าฟอนต์ต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เมื่อได้ขนาดของแปรงที่ ที่ต้องการแล้วเนี่ย แล้วก็ drag mouse ดัน ขึ้น ให้ได้รูปทรงที่เราต้องการ ได้รูปทรงที่ต้องการแล้วก็คลิกโอเค เทียบภาพก่อนหลังแต่ง